ต่อเนื่องกันที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักของนายอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้แจ้งขอรับการช่วยเหลือเยียวยาแล้วเจ็ดรายครับ วาทีร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบหมายให้วาทีร้อยโททรัพย์สิริสิริสวัสดิ์กับหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการรับลงทะเบียนความเสียหายต่อทรัพย์สินของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงณที่ว่าการอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสครับพร้อมกับเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ประกอบการและกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบหลังเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องในรถยนต์นะครับบริเวณหน้าบ้านพักของนายอำเภอตากใบทำให้เจ้าหน้าที่ทหารสังกัดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือสามสิบสามได้รับบาดเจ็บจำนวนสองนายด้วยกันขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
โดยขณะนี้นะคะก็มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ มายื่นขอรับความช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะคะจำนวน เจ็ด รายด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็กำชับค่ะให้เร่งช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ
ได้แล้วนะครับในเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นี้ก็ต้องจัดการสืบสวนสอบสวนและก็จับตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย
อืม อืม
มารับโทษทางกฎหมายให้เร็วที่สุดนั่นเองครับ